สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ กระเป๋าคล้องแขนนะคะ ปิ๊กแป๊กคล้องแขน 12.5 เซนนะคะ ปาก 12.5 เซนทรงเตี้ยนะคะ พี่ทำคลิปไปแล้วแต่ว่ามันทรงสูงนะคะ รอบนี้จะทำให้เตี้ยลงหน่อยนึงนะคะ วิธีเย็บเหมือนกันเลยนะคะ ชื่อคลิป กระเป๋าปิ๊กแป๊กปาก 12.5 เซนแพทขยายข้างนะคะ ลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีนี้เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าพี่ทำแพทให้เตี้ยลงนะคะ วิธีทำก็ เมื่อลูกค้าได้รับแพทไปเนี่ย ตรงนี้ค่ะจะต้องพับทบนะคะ ตรงก้นเนี่ยพับทบ ตรงก้นชิ้นนี้นะคะ พับทบปุ๊บให้ดูเลย เวลาพับทบทำยังไงนี่ เนี่ยค่ะ เวลาพับทบปุ๊บเห็นไหมคะ พี่วาดลงมาบน แผ่นใยนะคะ วาดแพทเท่ากับแผ่นใยแล้วติ๊กไว้เห็นไหมคะ จึ๊กรอยต่อปุ๊บ แล้วก็พับ ให้ตัวนี้อยู่เท่ากันเห็นไหมคะปุ๊บ แล้วก็เราดูเลยถ้าเกิดว่าเราจะใส่ป้าย handmade นะคะ ก็กะลงมา3เซนนะคะ แล้วตีตารางไว้นะคะ พอตีตารางเสร็จปุ๊บ เราเอาเนี้ยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอันนี้กลัวน้องยังไม่เป็น นี่ค่ะ ป้าย handmade เขาก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมคะ พอเราวัดมาตรงนี้ปุ๊บ เราก็เอาตัวเนี้ย มาขามาดู นะคะ เดี๋ยว ให้ดูให้นอนข้างๆ ให้ลงข้างๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นความกว้างขาไหม พอเห็นความกว้างขาปุ๊บ เราก็หากรรไกรมาหา ดินสอมาจึ๊กไว้ค่ะ ว่าเราจะเจาะตรงไหนนะคะ เหมือนพี่ก็จึ๊กไว้ตรงนี้ตรงนี้ พอจึ๊กไว้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือ หาตัวนี้มาค่ะ เนี่ยค่ะ เจาะนะคะ เจาะลงไปแล้วดันหน้า3มิล เจาะด้านนี้ เจาะลงไป เจาะลงไปนะคะ ดันหน้า3มิลให้มาดูเห็นไหมคะ ทีนี้ก็เอานี่มากางขาเข้า ขอบนี้ลงขอบนี้3 เซนค่ะขอบนี้ลงขอบ handmade เนาะแล้วทีนี้ก็นี่เห็นไหมคะหารอยที่เจาะ ปุ๊บ ให้ระวัง คำว่า handmade ให้หัวขึ้นบนนะคะปุ๊บเห็นไหมคะ เอาแป้น ใส่เข้าไป แล้วก็หักขา ให้ล็อกเข้าในก็ได้ล็อกออกนอกก็ได้มันก็จะได้อยู่แบบนี้นะคะ มันก็ทำให้ ชิ้นงานของเราเป็นเพิ่มมูลค่าดูดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปก็มาเย็บได้เลยให้สังเกต พี่วาด แพท เท่ากับแผ่นใยเลยค่ะคือวาดแผ่นใยเท่ากับแพทนะคะแล้วก็ตัดผ้าให้เลยมา1 เซนนะคะเดี๋ยวเวลาเย็บเดี๋ยวพี่จะเย็บบนเล็มขอบเส้นใยเนี่ยนะคะติดแผ่นใยไปนิดๆนิดๆนิดๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเย็บตามแนวเส้นใยเนี่ยคือเส้นใยเนี่ยจะเท่ากับแพทพอดีพอเส้นใยเท่ากับแพทพอดีมันจะไม่มีเวลาไม่มีปัญหาเวลาเข้าปากปิ๊กแป๊กนะคะมันจะได้เท่ากันพอดีนะคะ เพราะว่า แพทของปิ๊กแป๊กพี่วัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเวลาเย็บทำไมพี่ต้องเอานี่มากลัดนี่ค่ะจุดกึ่งกลางของแผ่นก้นกับจุดกึ่งกลางของด้านนี้ค่ะให้มันเท่ากันพอตรงกันปุ๊บกลับเดี๋ยวก็จะเย็บล็อกตัวนี้ล็อกตัวนี้แล้วเข้าด้านข้างเลย นะคะ เช่นกันค่ะซับในค่ะ เนาะซับในอันนี้พี่เอาแผ่น วีราเน่สติกเกอร์แบบบางติดด้วยนะคะเขาจะได้เรียบแล้วก็ อยู่ทรงนะคะเพราะฉะนั้นไปเย็บกันเลยแต่เดี๋ยวพี่จะเน้น เย็บ เน้นตอนเข้าปากกระเป๋าไว้ดูนะคะคลิปนี้นะคะไม่ได้เน้นเย็บเนาะเพราะว่าจะได้คลิปสั้นๆลูกค้าจะได้ดูเข้าใจนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปเย็บก่อนค่ะ ใกล้แล้วนะคะ นี่ซับในค่ะ เดี๋ยวไปประกบกันค่ะแล้วก็สอนเข้าปากค่ะ ก่อนเย็บประกบเห็นไหมคะตะเข็บตรงตะเข็บเลยนะคะจุดกึ่งกลาง นี่ตรงกับจุดกึ่งกลางค่ะ นะคะ นี่จุดกึ่งกลางพอจุดกึ่งกลางตรงจุดกึ่งกลางปุ๊บเราก็ไล่ไปดูตะเข็บก็ตรงตะเข็บ นะคะนี่ นะคะ พอตะเข็บตรงตะเข็บปุ๊บล็อกกับ เข็มหมุดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเย็บประกบเลยค่ะตั้งแต่นี่เย็บเวลาเย็บก็เย็บเล็มเนี่ยค่ะ เล็มขอบใยหรือขอบวีราเน่ค่ะเพราะพวกวีราเน่กับใยก็ วิลเน่กับใยก็ ตัดเท่าแพทแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเย็บกันค่ะ อ้าวพอเย็บประกอบตรงเข็บตะเข็บ ตรงริมเรียบร้อยแล้วก็หาช่องที่เรา ช่องกลับออกมานะ เดี๋ยวใกล้จะได้ใส่ปากแล้วนะคะ พอกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาเรียบร้อยแล้ว นะคะก่อนใส่ปากก็เราก็มีการเย็บปิดช่องนะคะ พอเย็บปิดช่องเสร็จก็กลับมาจัดทรงกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ ดูข้างในซับในนะคะถ้าเราเย็บแบบนี้ซับในมันจะไม่กองเนาะมันจะพอดี มันจะพอดีของเขา นะคะแล้วก็ดูนี่ดูขอบปากเนาะ นะคะก่อนจะไปใส่ปากค่ะก่อนจะไปใส่ปากค่ะ เย็บทับตรงนี้นิดนึงค่ะเขาเรียกว่าทับคิ้วปากกระเป๋าเนาะ จากโค้งนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องไปเย็บตรงมุมจากโค้งเนี่ยค่ะ ปึ๊บมาจบที่โค้งนี้ จากโค้งนี้ค่ะมาเย็บจบที่โค้งนี้ค่ะไปเย็บกันค่ะ ให้ดูนี่ค่ะเห็นไหมคะ เย็บมุมนี้ มาจบที่มุมนี้ค่ะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ไหน เดี๋ยวจะสอนเข้าปากแล้วนะคะ มาดูนะคะปากมาแล้วนะคะให้ดูพอแกะออกปุ๊บปากเนี่ยมันจะมี1 2 3 4 1 2 3 4 5 5รูนะคะ อันนี้อันตัวนี้ไว้ทำอะไรนะคะไว้เกี่ยวสายสะพายค่ะ ฝั่งนี้รูฝั่งนี้1 2 3 4 5 5รูเหมือนกันนะคะ ให้ดูปากเหมือนปากคล้องแขนปากหนึ่งยาวปากหนึ่งสั้นนะคะ ตัวปากสั้นนี่อยู่ด้านหน้านะคะปากเนี้ยอันเนี้ยอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ปากที่เขาใช้ตัวน็อตยึดเนี่ยค่ะไม่ต้องใช้ หมุดสอยปากนะคะใช้ตัวหนีบแทนเนาะใช้ตัวหนีบมาแทนแล้วก็อุปกรณ์นะคะเมื่อกี้ที่นับรูว่าทั้งหมด10รูนะคะใช้ตัวน็อต10อันเนาะ ในชุดจะใส่มาให้12อันค่ะแล้วก็มีแท่งยาวๆ1แท่งอันนี้คือในชุดของปากนี้นะคะแท่งยาวๆนี่คืออะไรนะคะมาดูกัน แท่งยาวๆนะคะเปิดออกมาปุ๊บ นี่ค่ะไขควง4แฉกนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็น2แฉก ไม่ใช่เขาเรียกว่าอันอีกด้านหนึ่ง4แฉกอีกด้านหนึ่งก็คือแบนนะคะ ในชุดนะคะ ฝาระวังไว้ก่อนเนาะแล้วเวลาจะ เข้าปากให้ทำยังไงนะคะ เห็นไหมคะหนีบไว้ก่อน ตัวนี้หนีบไว้ก่อนด้านหลัง นะคะแล้วเอาด้านหน้ามา ปึ๊บ นะคะ ให้ดูปึ๊บตรงนี้ค่ะ ตรง ตะเข็บ2ตะเข็บเรามาชนกันนะคะพอมาชนกันปุ๊บเนี่ย มันจะได้ตรงกลางอยู่อะค่ะ ตรงกลางอยู่เนาะตรงกลางอันนี้ให้กัดเข็มหมุดก็ได้หรือจึกไว้ก็ได้อันนี้พี่ ก็กัดเข็มหมุดไว้ให้ดูนะพอเห็นเนาะ พอเห็นแนวๆเนาะ นะ นี่ตรงกลางให้พอเห็นแนวๆนะคะ ตัวฝั่งนี้หนีบไว้เห็นไหม ปึ๊บ แล้วเราก็ดูนะคะว่าตรงเนี้ย ตรงกลางมันอยู่ตรงไหนนะคะ วัดอ้าปากแบบนี้ค่ะวัดคร่าวๆก็ได้ นะคะ เดี๋ยวนะพี่วัดให้ดู ปึ๊บ ปากนี้นะเขา24ตรงกลางเขา12นะคะ12ก็อยู่ตรงเส้นตรงแนวนี้ พี่จึกไว้หน่อย ที่จึกไว้ตรงนี้ <laughs> ที่จึกได้นะคะเพราะมันมี แผ่นพลาสติกหุ้มอยู่เนาะเดี๋ยวแผ่นพลาสติกยังไม่ได้ออกเพราะงั้นจึกไว้กับเล็บได้เลย ทีนี้เห็นไหมคะเอากลางชนกลางละค่ะ กลางชนกลางเห็นไหมคะปลายเข็มมาชนกลางตรงโน้น กลางชนกลางนะคะ พลิกมาด้านใน ยัดเข้าไปค่ะ เดี๋ยว อันนี้มันอ้าอยู่ เอาอย่างนี้ ให้มันงอแบบนี้นะคะ ให้ปากงอแบบนี้เนาะ ให้ปากหุ้มเข้าไปแบบนี้ นี่ให้อยู่แบบนี้ นะคะ แล้วก็ยัดจะได้ยัดง่าย กลางชนกลาง นี่ยังไม่กลาง นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ พอนั่นเสร็จจะเห็นเนาะ ว่าผ้ามันเข้าไปแล้วค่ะ เห็นไหม พอผ้ามันเข้าไปแล้วเราขันน็อตก่อนเลย ตรงกลางนะคะ ขันตัวเดียวก่อน แล้วตัวต่อไปมันจะง่ายเลยค่ะ แน่นแล้วเนาะ พอแน่นแล้วปุ๊บ พอแน่นแล้วนะคะ ตรงกลางแน่นแล้วที่เหลือก็ทำต่อไปละ มาตรงมุมต่อเลยทีนี้ ร่วง ร่วง เอามือดักไว้แล้วค่ะทีนี้ ตรงมุมนี้พยายามดันนะคะ ดันให้มันผ้ามันถึงเนาะ ให้ผ้ามันถึงขอบบนค่ะ ให้แน่น จ้ะ พอแน่นแล้วก็มาตรงนี้ต่อค่ะ ตรงด้านข้าง ตรงด้านข้างเนี่ยพยายามดันตัวนี้ขึ้นไปนะคะ ดันผ้าเนี่ยค่ะ ดันขึ้นมาแบบเนี้ย เพื่อให้ตรงมุมเหลี่ยมๆมันตรงกับข้อต่อนี้เนาะ มันก็จะดึงขึ้นนิดเดียวละค่ะ ไม่ได้เยอะ ขอหยิบใหม่ ขอดันใหม่อีกนิดนึง ดันนิดนึง ดันเหล็กแหลมดันค้างไว้เลย พอฝามันหลุดมันสั้นเกิน อ้าว เสร็จด้านหนึ่งแล้วค่ะ มาดูก่อน เสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะ พอเสร็จด้านนึงแล้วปุ๊บ มาด้านนี้เลยทีนี้ปลดออกมา เอาตัวหนีบออกปุ๊บ มาติดต่อ นะคะ ด้วยคลิป เอาเขาเข้ามา เอาเหล็กแหลมดันเข้าไปเยอะๆนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดผ้ามัน เข้าไปถึงอะค่ะเนี่ย มันก็จะโชว์ให้เห็นตรงรูเนี่ยค่ะว่ามันมีผ้าอยู่เนาะ ให้ดูเนาะ มีผ้า น็อตมันตัวเล็ก ชอบร่วงค่ะ เห็นไหมไม่ติด ถ้าไม่ติดก็ไขมาใหม่ค่ะดันเข้าไปใหม่เมื่อกี้ลืมดันลูกเหล็กแหลมเนาะ ไปดันเอาเหล็กแหลมไปดันไว้ตรงอื่น ดันเพื่อให้ผ้าเข้าค่ะ เอา ปึ๊บ เข้าแล้วนะรอบนี้เห็นผ้าแดงๆแล้วนะคะ ทีนี้มาอีกด้านหนึ่งนะคะ ตกลงในชุด เห็นไหมคะ มีน็อตเหลืออีก2ตัวเพราะให้สำรองไปนะคะ ให้สำรองไปเผื่อหล่นหาย แล้วทีนี้พอหมุนเสร็จเรามาหมุนพวกนี้ค่ะ หมุนน็อตเนี่ยค่ะ ให้แข็ง นะคะ ทีนี้ไขควงเก็บ ปึ๊บปึ๊บมาดูค่ะ เห็นไหม เห็นด้านข้างไหมคะ ไม่ย่นนะคะ ปึ๊บปึ๊บ จัดได้ดีปึ๊บ นี่ค่ะ ด้านหลัง นี่ด้านหน้าเห็นไหมคะ ให้ดูนะคะเห็นไหมนี่ มือดึงแล้วนะนี่ เห็นไหมแข็งค่ะไม่ต้องกลัว ออกแรงนะคะเนี่ย นะคะแข็งค่ะไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัว นะคะแล้วให้สังเกตนะ แพทอันนี้ <laughs> ตรงข้างเห็นไหมคะถ้าลูกค้าเย็บแบบตัดแพทเท่าแผ่นใยแล้วเย็บเล็มตามวิธีของพี่เนี่ย เห็นไหมคะ ไม่ย่นเลยนะคะ ไม่ย่นแล้วก็ปากจะพอดีเป๊ะนะคะ ได้แล้วกระเป๋าหนึ่งใบ เพราะงั้น ถ้าใครชอบก็ฝากนะคะ สามารถใส่สายได้ สายสะพายเก็บได้ ถ้าใครชอบก็ฝากค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ